สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาของรายการข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงแล้วนะคะ
ไปต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะคะดิฉันจะพาไปชมการแสดงกลองสี่ภาคค่ะทั้งเหนือกลางอีสานและใต้เลยนะคะสร้างความคึกคักให้กับพื้นที่ย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพด้วยจังหวะกลองที่สนุกสนานเร้าใจค่ะหลายชนิดนะคะแทบหาชมไม่ได้แล้วค่ะในงานกลองจังหวะแห่งวัฒนธรรมศิลปกรรมแห่งแผ่นดินได้รับความสนใจทั้งจากผู้ชมชาวไทยและต่างชาติเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สนุกเร้าใจในเสียงกลองและฟ้อนดาบล้านนานะคะในการแสดงกลองปูจาโดยนักเรียนวงกองปู่จาล้านนาไทยโรงเรียนวังเหนือวิทยาจังหวัดลำปางค่ะ วงนี้นะคะก็เดินสายใช้กลองพื้นถิ่นภาคเหนือนี่แหละค่ะเผยแพร่วัฒนธรรมมาแล้วทั่วประเทศ
ค่ะ
ส่วนครั้งนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการแสดงในงานกลองจังหวะแห่งวัฒนธรรมศิลปกรรมแห่งแผ่นดินค่ะซึ่งก็จัดขึ้นโดยนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเอาการแสดงกลองที่หาชมยาก4ภาคนะคะมาถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยผ่านการแสดงที่สนุกสนานค่ะเรียกความสนใจจากทั้งผู้ชมชาวไทยและต่างชาติเข้ามาชมกันเต็มลานหน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองเลยค่ะ
ค่ะ
แต่เดิมนะคะกลองปูจานั้นก็ใช้ตีเพื่อบูชาในพิธีกรรมทางศาสนาส่งสัญญาณในยามศึกสงครามค่ะหรือว่าแสดงในงานสำคัญเท่านั้นก็ทำให้ทุกวันนี้นะคะมีผู้ที่ตีกลองเหลืออยู่ไม่มากนักค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าดูดีๆนะคะจะเห็นว่ากลองปูจาที่นำมาแสดงบนเวทีมีขนาดเล็กกว่าทั่วไปนะคะเพราะว่านี่เป็นการดัดแปลงมาจากถังน้ำมัน200
ค่ะ
ลิตรค่ะแล้วก็หุ้มทับนะคะด้วยไม้แล้วก็ขึงต่อด้วยหนังวัวค่ะก็ทำให้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาง่ายต่อการขนย้าย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะคุณอภิยาก็ยังทำให้ผู้หญิงนี่แหละสามารถที่จะฝึกตีกลองปูจาได้ด้วยเหมือนกัน
เพราะที่ฉันเคยเห็นของจริงเนี่ยคือจะใบใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากใช่อันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะตอนนี้ที่จังหวัดลำปางเนี่ยก็บรรจุการตีกลองปูจาไว้ในหลักสูตรท้องถิ่นด้วยค่ะก็นำมาประยุกต์เป็นการแสดงนะคะร่วมกับนาฏศิลป์ล้านนาเพื่อให้เยาวชนนะคะได้มีส่วนร่วมในการที่จะรักษาแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมพื้นบ้านของตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดผมเน้นตัวนี้ ถ้าสมมุติอนุรักษ์อย่างเดียวเนี่ยไปไม่ได้ครับ คือเหมือนกับของใส่พิพิธภัณฑ์ ดูแต่ตามือจะต้องของจะเสีย รอวันสูญสลายอย่างเดียวแต่ถ้าอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอด มันคงอยู่คู่กับโลกต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมประกาศรับสมัครที่โรงเรียนผมนะในเป็นชุมนุมเนี่ยนะผมรับ50นะมันจะมีเกิน100หมดทุกครั้ง แต่ทุกคนก็ได้เรียนหมดแล้วแหละไม่ต้องสมัครก็ได้เรียนเพราะเป็นหลักสูตรท้องถิ่น
มากันที่การแสดงทางภาคอีสานบ้างนะคะนี่คือการตีกลองจิ่งค่ะของเยาวชนจากโรงเรียนยุติธรรมวิทยาจังหวัดสกลนครค่ะคุณอภิยา
ค่ะ
วิธีการนะคะก็คือผู้ตีเนี่ยต้องยืนก้มโค้งนะคะแล้วก็ตีสลับไม้ข้ามไปมา
โอ้โห
ต้องฝึกฝนกันไม่น้อยเหมือนกันนะคะกว่า
ค่ะ เมื่อยน่าดูนะคะนี่
ใช่แล้วก็ต้องฝึกฝนกันนะกว่าจะได้เสียงกลองที่หนักแน่นแล้วก็ลีลาที่สวยงามนะคะ
ค่ะ
กลองจิ่งเนี่ยก็เป็นอีกเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่หาชมได้ยากนะคะเพราะว่ากลองมีจำนวนลดลงทำให้ไม่แพร่หลายเหมือนในอดีตที่กลองจิ่งเนี่ยจะมีกันอยู่ในทุกชุมชนเลยค่ะ
ค่ะ
ความพยายามนะคะก็นำมาผสมผสานกับศิลปะการฟ้อนภูไทยค่ะเพื่อให้กลองจิ่งนั้นได้มีบทบาทต่อการนำมาใช้ในการประกอบการแสดงภาคอีสานมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
การแสดงกลองสี่ภาคค่ะทั้งจากภาคเหนืออีสานกลางและใต้นะคะก็นำเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นมาเผยแพร่ในย่านใจกลางศูนย์การค้าของกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่เพียงเป็นเครื่องประกอบจังหวะที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะคุณอภิยายังสะท้อนวิถีชีวิตของคนในแต่ละพื้นที่ได้อย่างดีด้วยนะคะก็ให้คนเมืองแล้วก็นักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักศิลปะวัฒนธรรมกันมากขึ้นค่ะ
I think it's very, very beautiful and it's very exciting to come.
อย่างมาริสเบนเทอร์นูฮิมนะคะนักท่องเที่ยวชาวนอร์เวย์ก็บอกค่ะว่าเคยมาเที่ยวเมืองไทยนะคะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้บ้างแต่ว่าไม่เคยได้ชมหลากหลายเหมือนครั้งนี้มาก่อนนะคะที่ครั้งนี้ก็ทั้งสนุกสนานแล้วก็ยังสร้างความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับการแสดงด้วยเพราะว่าในงานเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อา ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็สนุกค่ะนั่งหัวเราะนั่งขำ ขำน้องเขาตลกดีค่ะเขาแสดงได้ตลกดีน่ารักค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้
การแสดงกลองจังหวะแห่งวัฒนธรรมศิลปกรรมแห่งแผ่นดินนะคะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของนิสิตชั้นปีที่ 3 คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะก็ร่วมกันจัดกิจกรรมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมนะคะก็จะจัดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบตามหัวข้อแสดงเนี่ยไปทุกๆปีเพื่อพัฒนาความสามารถของนิสิตให้มีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถทำได้หลากหลายบทบาทนะคะ
ค่ะ ก็มีแบบกลองหลากหลายแนวครบเลยนะคุณกันดา
ใช่ค่ะแล้วก็ให้เห็นการแสดงหลากหลายด้วยซึ่งน้องๆนิสิตเนี่ยก็บอกนะคะว่าที่เลือกกลองมาเป็นการแสดงในครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าแม้ว่ารูปแบบของกลองหรือว่าวิธีการตีจะแตกต่างกันแต่ว่าเมื่อกลองแต่ละชนิดมาบรรเลงร่วมกันแล้วเนี่ยสามารถบรรเลงได้อย่างสนุกสนานแล้วก็กลมกลืนนะคะแล้วอีกอย่างก็คือยังมีเรื่องราวทางสังคมเพื่อที่จะให้ผู้ที่มาชมเนี่ยได้ความรู้กลับบ้านกันไปด้วย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าชาวต่างชาติก็เยอะด้วยเนาะตรงย่านนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เป็นประโยชน์หลากหลายเกิดขึ้นด้วยนะคะ